สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามและท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ช่วงเย็นๆนะครับ ผมจะพามาดูทุเรียนที่ได้เสียบข้างทิ้งเอาไว้นะครับ มาดูว่า จะโตไปแค่ไหนแล้วนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ เอายอดของหมอนทองมาเสียบ ต้นตอหลักก็เป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ตอใหญ่มากนะครับนี่นะครับ ปกติต้นตอใหญ่ขนาดนี้นี่จะเสียบติดยากนะครับ แต่ต้นนี้เสียบติดแล้วนะครับ แตกใบได้สวยงามแล้วนะครับ นี่นะครับ ตำแหน่งเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไว้กิ่งพี่เลี้ยงนะครับ เป็นบางกิ่ง นี่นะครับ ตรงนั้นก็แขนงแตกออกมาใหม่นะครับ เพราะว่าการเสียบต้นใหญ่นั้น เราต้องตัดต้นออกบ้างนะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่ตัดออกมันจะติดยากนะครับ ต้องตัดบางส่วนออกแล้วก็เหลือกิ่งเลี้ยงไว้บางส่วนนะครับ นี่นะครับ ตัดตรงปลายนะครับ เหลือกิ่งพี่เลี้ยงไว้สองสามกิ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนยอดนี้ก็ ปล่อยให้เขาโตไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าโตเป็นใบแก่สัก สองสาม ชุด เราค่อยมาตัด ต้นออกนะครับ ตอนนี้ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เสียบต้นใหญ่เสียบติดยากนะครับ แต่ถ้าติดแล้วนี่ ยอดจะเดินไวมากนะครับ แล้วเวลาเสียบนี่ก็ต้อง ถ้าเป็นต้นใหญ่นี่ต้องตัดออกบ้างนะครับ เป็นบางส่วน แล้วก็เหลือกิ่งไว้เป็นเป็นกิ่งพี่เลี้ยงนะครับ สักสองสามกิ่งนะครับ อนาคต โตไวนะครับ เพราะว่า ต้นตอหลักเขาใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ทุเรียนเสียบข้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ